ส่วนปุ่มหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะมีปุ่มตัวแรกเนี่ยคือ A B เบิลนะครับ ก็คือเป็นตัวย้ำหัว ย้ำหัวก็คือเนี่ยครับ ตอนเวลาเราย้ำเนี่ยเริ่มต้นมันจะย้ำหัว ส่วนตัวข้างล่างนะครับ มันจะเป็นตัว CD ก็คือย้ำท้าย ตัวนี้เป็นย้ำท้าย แล้วก็ ส่วนปุ่มตัวที่3ข้างล่างนะครับ เป็นตัวรูปกรรไกรก็คือมันจะสั่งตัดได้ที่หน้าจอ หรือเราจะไม่ตัดก็ได้ ส่วนตัวนี้เป็นชุดตัวข้างล่างนะครับ ทุกตัวเนี่ยที่เราจะกดนะครับ ตัวข้างล่างให้เรากดแช่นะครับ
Clamp
เนี่ยครับ
on.
กดแช่หน้าจอจะขึ้นตัวนี้เป็นตัว สั่งตัวหนีบด้ายหัวเข็มนะครับ หนีบด้ายหัวเข็มก็คือมันพิเศษก็คือเวลาเราเย็บมันจะไม่มีด้ายตรงเริ่มต้น นะครับ แล้วก็ส่วนปุ่มตัวนี้ ขีดบนนะครับ มันเป็นตัววิ่งตรง นี่ครับวิ่งตรงของจักรมาตรฐานของจักร
Free sewing.
นะครับสั่งวิ่งตรง ส่วนตัวปุ่มขีดแล้วก็มีตัว E แล้วกดแช่ไว้
One segment constant stitch sewing.
นะครับมันจะเป็นปุ่มกำหนดเข็ม กำหนดว่าเราวิ่งแค่12ฝีเข็มแล้วให้มันตัดอย่างเงี้ยครับเราจะเนี่ยเรากดยาวแค่ไหนมันก็จะวิ่งประมาณนี้ นะครับ ส่วนตัว ล่างลงมาก็เป็นตัว ย้ำ tacking นะครับเนี่ยครับ กด
Bar tacking.
bar tack ย้ำ tacking bar tack นะครับ ย้ำตัดย้ำพวกย้ำปลายแขนย้ำยางย้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน M ตัวนี้นะครับ เป็นตัวกำหนด
Several segment
เราต้องการวิ่งเป็นสามเหลี่ยม
constant stitch sewing.
วิ่งเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เป็นพวกรูปกระเป๋ารูปอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าไปโหมดตั้งค่าของข้างในเขาแต่นี้มันจะได้ประมาณวิ่งกำหนด สมมติว่าเราจะวิ่งเส้นตรง10ฝีเข็ม เราก็กำหนดที่หน้าจอเอาเนี่ยครับ มันก็จะวิ่งให้เรา เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยครับ มันจะวิ่งสุดสี่เหลี่ยม เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ พอกำหนดอันนี้เราวิ่งไม่ตรง เนี่ยครับ มันจะกำหนดให้เราเป็นสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเราต้องการเป็นห้าเหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม มันก็ตั้งค่าที่โหมดข้างในเขาอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวข้างล่าง ตัวนี้ครับ เป็นรูปตีนผีเนี่ยก็คือการตั้งของระบบตีนผีออโต้ แต่รุ่นนี้มันเป็นตีนผีออโต้อยู่แล้วนะครับ เราจะตั้งสมมติว่าเราอยากตั้ง
One shot sewing. Presser foot lift on
เราอยากตั้ง
after trimming.
เนี่ยนะ
Presser foot lift on
นี่ครับ เรา จะตั้งสมมติว่าเราถ้าเป็นรูปตีนผีแบบลักษณะรูปตีนแล้วก็มีศรขึ้นอย่างเงี้ย
after stop sewing.
เวลาเราเหยียบปุ๊บเนี่ยครับเหยียบ นะโดยเราไม่ต้องกดนะครับ มันจะยกของมันเอง นะครับ เวลาเราเหยียบลงข้างล่าง เหยียบลงมันจะวิ่ง มันจะตกของมันเอง นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ปุ่มหน้าจอส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มตั้ง ความเนี่ยครับให้ ตัวเลขมันกระพริบ
Right shift.
เราต้องการฝีเข็มว่าย้ำหัวย้ำท้ายให้มันยาวกว่า3ฝีเข็ม เราก็ตั้งเอาอย่างนี้ครับ
Plus right shift.
ตัวนี้มันกระพริบอยู่เลขอะไรเราก็บวกเอาครับ
Plus right shift plus right shift plus.
นี่ครับ แล้วก็กด S ตกลง
Parameter mode.
ที่ผมบอกว่าตัว M นี่นะครับ เป็นที่มันเป็นตัว M
Bar tacking. Several segment.
ที่เป็นตัว M เรากดแช่ไว้
Constant stitch sewing.
ถ้าเราต้องการมันจะเป็นวิ่งสี่เหลี่ยม ถ้าเราต้องการ ให้มัน ตัวนี้เขากำหนดอยู่ที่รอบแรกอยู่ที่ 12 ฝีเข็ม ถ้าเราต้องการให้มันสั้นกว่านี้เราก็ลบเอา
Minus, minus,
เส้นเดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้แค่เลขเกตทุกมุมนะครับ
minus, minus, minus.
อันนี้มุมเส้นตรงเส้นแรก แล้วก็
Left, left shift.
เลื่อนมาตรง P1 บวกไปเป็น P2 เห็นไหมครับ
Plus.
มันจะเป็น 12 ฝีเข็มหมด
Right shift.
เมื่อกี้ผม
Minus, minus, plus.
เราก็จะตั้งไว้ที่
Right shift. Plus, plus, plus.
5 ฝีเข็มทุกอันนะครับ นี่ครับ
Left, left shift. Right shift. Left shift plus.
นี่ครับ มันจะตั้งอยู่ที่ตรง P1 P2 P3 ของมุมมัน แล้วก็
Right shift.
ลบลงเหลือ5 ฝีเข็ม
Right shift minus, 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 minus.
นะครับแล้วก็กระพริบ
Left, left shift.
P4
Plus. Right, right shift minus, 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 minus,
นะครับ 5 ฝีเข็ม
minus.
โอเคนะครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้ พอได้แล้วเรากด S เห็นไหมครับ มันวิ่งแค่5ฝีเข็ม นี่ครับ มันก็จะหยุดให้เรา แล้วเหยียบ นี่ครับ แต่นี้เราวิ่งไม่ตรง เราต้องการสี่เหลี่ยมเล็กสี่เหลี่ยมใหญ่ขึ้นอยู่ที่ตรงตั้งตัว S นี่แหละครับ กด S เข้าไปปุ๊บมันกระพริบอยู่เลขไหนเราก็บวกเอาได้เลย
Plus, plus.
เราต้องการยาวต้องการสั้น พอได้เลขที่เราต้องการเราก็กด S ออก เรามาฟังเสียงนะครับ วิธีการใช้ก็คือกดนะครับ กดได้ทั้งสองระบบนะครับ ทั้งระบบดันเข่าก็ได้ หรือว่าจะกดตีนเป็นตีนผีออโต้ก็ได้ครับเนี่ยครับยกกดเท้ายกตีนผีออโต้ ตัวนี้จะเป็น นะครับย้ำหัวให้เรียบร้อย นะครับย้ำหัวย้ำท้าย